จ้ะก็เรียนเชิญคุณโยมทุกท่านนะจ๊ะ ได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันในวันนี้ การปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวนะจ๊ะที่เราต้องฝึกใจของเรา สำหรับท่านที่สะดวกก็ขอให้ท่านนั่งในท่าที่สบายที่สุด นั่งบนโซฟา เก้าอี้หรือพื้นก็ปรับท่านั่งให้สบาย หรือนั่งในท่า คู่บัลลังก์หลังตั้งตรงดำรงสติมั่น เอาเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย หลับตาเบาๆ หลับตาแค่กดตาจดกัน หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆให้ผ่อนคลายให้สบาย ทำความรู้สึกถึงความโล่งว่าง ทำความรู้สึกว่าในตัวของเรานั้นโล่งว่าง มีแค่เพียงผิวหนังบางๆใสๆ ทำความรู้สึกเหมือนเรานั่งอยู่คนเดียวในโลก โลกนี้มีแค่เพียงเราคนเดียว ประคองใจนิ่งๆสบายๆ ประคองใจนิ่งๆเบาๆสบายๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆให้ผ่อนคลายให้สบาย ให้เราทำความรู้สึกถึงการปล่อยวาง ช่างมัน ปล่อยวางช่างมัน ในช่วงเวลาที่เรานั่งสมาธิให้เราทำความรู้สึกถึงความปล่อยวางช่างมันเฉยๆนิ่งๆ นั่งดูนั่งรู้อยู่กับความ โล่งว่างและนิ่งเฉย ค่อยๆ ฝึกดูความโล่งว่าง ความโล่งว่างแห่งการไม่คิดอะไรเลย ว่างๆนิ่งเฉยถึงแม้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็นิ่งเฉย ดูเฉยๆ ให้ฝึกใจของเราโล่งว่างนิ่งเฉยอย่างสบายๆนิ่งๆไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง สบายๆ สิ่งที่เราทำอยู่นี้ดูว่าเล็กน้อยดูว่า ไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ความจริงแล้วนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย คือการฝึกใจของเราให้นิ่งโล่งว่าง ทำเฉยๆอย่างสบายๆ เพราะสิ่งนี้จะนำมาซึ่งความสุขอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับเรา ดังพุทธภาษิตได้กล่าวไว้นัตถิสันติปรังสุขขัง ไม่มีความสุขอื่นใด ยิ่งไปกว่าความสุขจากใจที่สงบนิ่ง เราจะได้สัมผัสความสุขนั้นด้วยการลงมือทำปฏิบัติของเรา ปรับกายให้สบาย ปรับใจให้สบาย อยู่ความนิ่งโล่งว่าง เบาสบาย ประคองใจนิ่งโล่งโล่งว่างว่าง เบาสบาย ประคองสติควบความสบาย นิ่งๆไปอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ นิ่งเบาสบาย นิ่ง เบาสบาย ก็ขอให้เราอยู่ความนิ่งเบาสบายไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อเปิดโอกาสให้ใจของเรานั้นสงบนิ่ง ฝึกเป็นแค่เพียงผู้ดูเฉยๆนิ่งๆ อยู่กับความนิ่งเฉย กันไปสัก สามสี่ นาทีนะจ๊ะ วันนี้เราจะอยู่นิ่งเฉยกันนานสักนิดหนึ่ง ดูความนิ่งเฉย ดูความโล่งว่าง เฉยๆ สบายๆ นิ่ง โล่งว่าง เฉยๆ สบายๆ นิ่ง โล่งว่าง เฉยๆ เบาๆ สบายๆ ให้เรายังคงประคองใจนิ่ง โล่งว่าง เบาสบาย ทำใจของเราประคองแห่งความนิ่งนิ่ง โล่งว่าง เบาสบาย ให้ใจของเรานิ่งอยู่กับความบริสุทธิ์ นิ่งนิ่ง ประคองใจนิ่งนิ่ง โล่งว่าง เบาเบา สบายสบาย และทุกครั้งก่อนที่เราจะเลือกนั่งสมาธิ ให้เราตามตึกนึกถึงบุญ ที่เราสั่งสมมาตลอดทั้งวัน ให้เป็นภาพปรากฏขึ้นในใจของเราให้เราปลื้มปิติใจ วันนี้เราได้สั่งสมบุญอะไรมาบ้าง ทำทาน รักษาศีล นั่งสมาธิ ตึกนึกถึงบุญเหล่านั้นให้เป็นภาพปรากฏขึ้นในใจและให้เราปิติเบิกบาน หรือว่าบุญในสัปดาห์ที่ผ่านมา เดือนที่ผ่านมา ปีที่ผ่าน หรือนึกถึงบุญตั้งแต่เราเกิดมาจำความได้ตั้งแต่เด็กเล็ก จนถึงปัจจุบันนี้เราได้สั่งสมบุญในพระพุทธศาสนามากมายเพียงใด ทอดกฐินทอดผ้าป่า ช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือเพื่อนพ้องพี่น้องบริวารต่างๆ เรานึกถึงบุญเหล่านั้นให้ปลื้มปิติใจและมีความสุข เมื่อเราตึกนึกบุญ เราปิติใจมีความสุขแล้ว ก็ให้เราแผ่อุทิศบุญ แผ่ความรัก แผ่ความเมตตานี้ ไปยังบุคคลที่เรารัก อันมีบิดามารดาของเราเป็นต้น หรือสามีภรรยาบุตรธิดาของเรา ปรารถนาให้บุคคลอันเป็นที่รักของเราเหล่านั้นจงมีความสุข หรือบุคคลอันเป็นที่รักเราละโลกไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ท่านอยู่ในภพภูมิใดก็ขอให้ท่านได้รับบุญที่เราอุทิศไปให้ ขอให้ท่านมีความสุข พ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย และแผ่ความรัก แผ่ความปรารถนาดี อุทิศบุญไปยังเหล่าสรรพสัตว์ทั่วทั้งสากลโลกสากลธรรม คลุมโลกคลุมจักรวาลไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข การที่เราได้การที่เราได้ฝึกการแผ่เมตตา การแผ่เมตตาเป็นหัวใจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีจิตที่เป็นเมตตาอยู่เสมอปกติ ถ้าเราได้ฝึกการแผ่ความรักแผ่ความเมตตาเสมือนเราได้ ฝึกการมีหัวใจดุจดั่งพระโพธิสัตว์ดุจดั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยทีเดียว และความบริสุทธิ์ใจของเรานี้ก็เชื่อมต่อกับสิ่งที่บริสุทธิ์ ที่เราไม่รู้ไม่เห็นมองไม่เห็นแต่สิ่งบริสุทธิ์หรือบุญนั้นเนี่ยเขารู้เขาเห็น อานุภาพบุญก็จะส่งต่อมาสู่เรา เป็นอานุภาพบุญที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตธุรกิจหน้าที่การงานครอบครัวของเรา ให้เราเป็นผู้ที่มีความเจริญในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติปัญญาสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน และขอให้เราอธิษฐานจิตให้ถึงกับพึงมุ่งมา่ปรารถนา จะเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงอายุขัยยืนยาว เป็นผู้ที่มีทรัพย์มากเป็นเศรษฐี เป็นผู้มีปัญญามากผู้เห็นทุกอย่างไปตามความเป็นจริงเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย ก็ให้เราตั้งจิตอธิษฐานกันสักครู่หนึ่งนะ ให้เรายังคงประคองใจนิ่งๆโล่งๆว่างๆใสสว่าง เปิดโอกาสให้กระแสบุญพรั่งพรูมาสู่ใจของเรา เปิดโอกาสให้ กระแสบุญแผ่ซ่านออกจากตัวของเรา ให้ตัวเราเป็นตัวเชื่อมต่อแห่งความบริสุทธิ์ทั้งหลาย ตัวของเราจะบริสุทธิ์ไปด้วย บริสุทธิ์ในธาตุในธรรม บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจบริสุทธิ์ใน ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุที่ประกอบเป็นใจที่ประกอบเป็นตัวของเรา บริสุทธิ์ในความเห็นความจำความคิดความรู้บริสุทธิ์ไปหมด สว่างไสว และเราเป็นผู้ที่มีความสุขมาก มีความสุขทั้งหลับทั้งตื่น นั่งนอนยืนเดิน ตัวเบากายเบาใจสบายตัวสบาย มีความสุข ให้เราฝึกทำอย่างนี้ไปทุกวันทุกวัน และในทุกวันที่เรามาเข้า Club House ห้องธรรมะพอสบายๆช่วงท้ายก็ขอให้เราได้มานั่งสมาธิกันทุกวันทุกวัน ใครไม่นั่งแต่เรานั่ง เพราะอานิสงส์นั้นเกิดขึ้นกับผู้ที่ปฏิบัติ สัพเพพุทธาปรปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตจินรคังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต